สวัสดีค่ะทุกคน แม่ ทุกคนคะกว่าจะเข้ากล้องด้วยสภาพแบบนี้เนี่ยกี้นั่งใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ขอบอกว่า มารถไฟนะคะ มารถไฟ หลายคนที่เห็นข้างหลังเนี่ยอาจจะเดาได้แล้วล่ะว่าตอนนี้กี้อยู่ที่ไหน บางคนอาจจะเดาไม่ได้บอกเลยแล้วกัน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดลพบุรีค่ะทุกคน เหตุผลที่ต้องมาหนึ่งไม่ได้มานานแล้ว นะคะ รอบก่อนมาแค่ผ่านนะคะ รอบนี้ก็เห็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆ บางจุดก็มีบูรณะมั่งอะไรมั่ง มีการเปลี่ยนแปลง แต่กี้ยังไม่เข้าไปเดินนะ นี่นั่งพักอยู่ด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เซเว่นที่มันเคยอยู่ตรง ตรงเนี้ยค่ะ ฝั่งตรงข้ามออกมาจากสถานีรถไฟแล้วเดินไปหน่อยนึงใช่ป่ะ ไม่มีแล้วนะคะ มันไปอยู่ทางนู้นได้หรือว่าใกล้ๆกับพระปรางสามยอดต้องเดินไปตรงที่ป้าขายขนมอ่าขายมะม่วง อร่อยตรงนั้นนะคะ ที่หาบขายอยู่นะคะ แล้วกำลังจะบอกงี้ว่ากี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่ามีเวลาอีกแค่ สี่สิบ นาที เดินทันไหม เป็นไปไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าเอาที่เหมาะที่ควรละกัน เดี๋ยวอาจจะหามุมไหนสักที่หนึ่งยืนแล้วคุยละกัน คือเหตุผลที่มาวันนี้ก็คืออาจจะย้อนหลังไปนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งถามว่าพลาดไหมที่ไม่ได้มา กี้ไม่ได้ลืมนะ ไม่ได้ลืมหรอก แต่ว่าด้วยความที่วันนั้นเราไปวัดพระแก้วไง คือตอนนี้มันมีที่ต้องไปเยอะแยะจนกี้ไม่รู้จะตัดสินใจไปที่ไหนก่อน แต่ว่าพระแก้วติดไว้นานแล้วนะคะ เลยต้องไป ตอนนี้ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยไอ้เก้าอี้ที่เขามีเป็นลักษณะเหมือนม้านั่งนะคะ ที่ใต้ต้นลีลาวดีเนี่ยนะคะ ทุกคน กี้เราจะบอกว่า ลพบุรีเนี่ยนะคะ มาทีไรไม่เคยผิดหวังเลยทีเดียวนะคะ คือกี้มีความรู้สึกว่าโบราณสถานเนี่ยว่าไปบางที่นะ กี้เคยแบบ บางทีอ่ะนั่งไม่ได้เลย ถ้าฝนตกหรือว่าเนี่ยช่วงนี้มันหน้าฝน แต่กลายเป็นว่าไอ้เก้าอี้สองตัวตรงเนี้ยมันผิดคาด แสดงว่าเจ้าหน้าที่มีการมาทำความสะอาด ทำดีต้องชื่นชมนะคะทุกคน คือกี้นั่งตรงเนี้ยได้ทั้งที่ฝนมันน่าจะตกอ่ะ ดูจากดินมันแฉะไง ถูกไหมคะ แล้วก็ตอนนี้อากาศโคตรร้อนนะคะ ใช้คำว่าโคตรร้อน เอาเป็นว่ากี้จะใช้ สี่สิบ นาทีที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ลพบุรีให้คุ้มที่สุด ระโวค่ะทุกคนนะคะ หรือใครจะเรียกที่นี่ว่าเป็นขอมก็แล้วแต่นะคะ อย่างที่บอกว่า พอทำเรื่องประวัติศาสตร์มานานขนาดนี้แล้วเนี่ย กี้มีความรู้สึกว่ากี้เกียจจะเถียงแล้วอะเหนื่อย เอาเป็นว่ารู้ข้อมูลให้ทุกแขนงแล้วกัน แล้วจะเชื่อไปในทางทิศทางไหนก็เชื่อไปตามนั้นตามเหตุและผลนะคะสำหรับกี้กี้ก็คงพามาท่องเที่ยวในสถานที่ที่กี้ชอบแบบนี้นะคะ และอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ่ายย้อนหลังนะคะ เป็นการมารำลึกถึงวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่กี้ไม่ได้เข้ามาที่นี่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดลพบุรีค่ะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวดูว่ากี้จะเดินไปตรงไหนนะ โอเคค่ะ